ปรับกล้องกว่าปรับกล้องวิธีนึ่งข้าวเหนียวใส่ไมโครเวฟเลยง่ายมากเพราะว่าไมโครเวฟไมโครเวฟมันใหญ่ตัวนี้กี่วัตนะพันแปดร้อยห้าสิบวัตเออเป็นแบบคอมเมอร์เชียลยูสก็จะนึ่งครั้งละครั้งละกี่นาทีนะ ก็จะใส่ไมโครเวฟครั้งละสี่นาทีจะรอดูว่ามันจะใช้เวลานึ่งสามรอบประมาณ3ามรอบปกติเขาจะพากันนึ่งด้วยวิธีการใส่หวดหนึ่งใช่ปะ่ะใส่หวดหรือว่าใส่ซึงซ้งหม้อซึ้งนึ่งแต่เราไม่เราใช้วิธีการใส่พลาสติก กระป๋องพลาสติกแล้วก็ยัดเข้าไมโครเวฟเลยก,ก่อนจะยัดเข้าไมโครเวฟให้ใส่น้ําร้อนแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบสิบห้า 10, นาทีก่อนนะให้เม็ดมันนุ่ม,อ,มอย่างนี้เป็นการนึ่งข้าวเหนียวช่วงนี้ไอ้ไอมะม่วงเออมะม่วงอยู่ไหนวะมะม่วงมะม่วงมันเข้าหน้ามะม่วงแล้วเออไหนวะ หรือว่ามะม่วงนี่มะม่วงเออมะม่วงขายไปครึ่งหนึ่งขายข้าวเหนียวมะม่วงไงมะม่วงนี่เอามาจากประเทศอินเดียเอานเข้าจากประเทศอินเดียตอนนี้เรากาลังนึ่งข้าวเหนียวเตรียมจะมูนมูนข้าวเหนียวขายข้าวเหนียวมะม่วงเออข้าวเหนียวนี่มาจากประเทศไทยอยู่ข้าวเหนียวนี่สั่งสั่งข้าวเหนียวข้าวงูเออซื้อข้าวเหนียวเขี่ยวงูไม่ใช่ข้าวงู ข้าวเหนียวเคี่ยวงูมามาทำเออตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังนึ่งข้าวเหนียวเตรียมเตรียมจะทำข้าวเหนียวมูนขายข้าวเหนียวมะม่วงกันคนจีนชอบมากเออฝรั่งก็ชอบข้าวเหนียวมะม่วงไหนดูสิอ่าตอนนี้รอบที่สองไม่กีนรอบแรกไปแล้วเ,เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขามามาทำให้ดู Uh, yeah. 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 ตัวนี้ยังไม่สุกต้องนึ่งอีกรอบตัวนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวเคี่ยวต้องต้องโยงมันก่อนถ้าภสมใส่สากแล้วทรายเขาเอ,อต้องสายข้าวเราไม่มีเราไม่มีกระดง้งเราใช้ไอ้นี่สายในกะละมังได้เลยตัวนี้คือวิธีการสายข้าวอโยงข้าวโยงข้าวเหนียวโยงให้มัน ข้าให้มันร่วนๆมันจะ,ะมันจะได้ไม่ไม่สุกเป็นหย่อมๆเราใช้วิธีการสายข้าวเหมือนเหมือนคนอีสานนึ่งข้าวนั่นแหละแต่ว่าคนอีสานก็คือกว่าจะสี่ทุ่มสี่ทุ่มนี่ก็ต้องมาหมาข้าวไว้แล้วแช่เอาข้าวแช่น้ำไว้เพื่อน,นึ่งข้าวเหนียวแต่ของเรา วิวัฒนาการมันทันสมัยขึ้นเราก็มาอยู่เมืองนอกเมืองนามันก็มีไมโครเวฟใช่ป่ะเราก็ใช้ไมโครเวฟนั่นแหละนึ่งเลยเทยน้ำพอท่วมขา้าวเหนียวนะกระป๋องนึงเนี่ยเนี่เนี่ยจิ๊บยัดใส่ยัดใส่ไมโครเวฟกดอ่เก,ก้ามันจะประมาณสี่นาทีครั้งละสี่นาทีครั้งละสี่นาที เวไปสี่นาทีเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักให้มันผูกก่อนเดี๋ยวดูคนคนคุยก่อนออไม่ได้หลับไม่ได้นอนมัติดตามข่าวอิหร่านเดี๋ยวหมักหมูหมักหมูกำลังจะหมักหมูขายหมักหมูขายมัยวมัวต่ตามข่าวอิหร่านนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอกว่า เครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตเราอ่ะ,อะเครื่องบินเจ็ตของกีไดยยิงโดนโดนฝั่งอิสราเอลล่วงเยอะเลยเพราะะั้นอาเมคืนนะออกมาออกมาพูดละดิี่สนัตออกมาบอกว่าเครื่องบินเจ็ตอังกฤษเนีน่ยขึ้นบินช่วยช่วยสกัดไอ้สกัดสกัดไอ้โดรนโดรนจากอิสราเอลอ ตอนนี้คงเห็นคงได้เห็นกำลมังสื่อไอ้สื่อของสื่อของอิหร่านเอาภาพออกมาแล้วโอ้โหยิงขึ้นตุ่มตำ่ำตุ่มตําตุ้มตําตุ้ต,ตําเลยเห็นปะพอยิงยิงภาพมาจากเลบานอนบ้างจากซีเรียบ้างเออพวกนี้มันพวกเดียวกันไงเลบานอนซีเรียกับไออิหร่านไม่รู้ทําไมพวกนั้ไม่เข้าใจทําไมมันมันถึงทะเลาะกันนะ รัถือาศาสนาเดียวกันแท้ๆเออแทนที่จะรักกันละหมาดคือศีลอดก็เออเวลาเดียวกันนะเดือนเดียวกันนะแล้วทำไมมันทะเลาะกันจากพวกนี้พวกตะวันออกกลางเนี่ยทำมามหากินม่มู่งม่มไม่เป็นไ,ไหมอ๋อเดี๋ยวข้าวเหนียวใกล้ละหมักหมูก่อนวันนี้ไม่มีพนกักงาน ต้องล้างจานกันเองต้องเตรียมของกันเองให้เด็ใช้เจ้าของร้านล้างจานแม่งสมหน้ามาันของร้านนะด่าเก่งนะเ,เสียงล้างจานอยางนะมาสายอะไรบนเดี๋ยวเราจะรอดูว่า อีกหนึ่งนาทีครึ่งมันจะสุกแล้วสีสันมันจะออกมาเป็นยังไงข่าวทางอินร์เก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งได้ <c oughs> ได้โชว์แล้วชาวชานประชาชนคนอีหลานออกมาเต็มท้องถนนเลยมาดีใจมาฉลองว่ารัฐบาลเรากอ,องทัพเราอะถลม่ม ยิงโดนมาถล่มไอ้อิสราเอลแล้วออกมาจุดผู้ลองกันใหญ่ยิงโดนถล่มอิสราเอลเดี๋ยวรอดูว่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามป่าใกล้เสร็จแล้วอีกสามสิบวิสามสิบวิเราจะเห็นว่าไอข้าวเหนียวเราอ่าอะมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงมันจะเหมือน เหมือนนึ่งเอาไหมออคนอีสานเนี่ยแต่ก่อนกว่าจะได้กินข้าวเหนียวเราต้องต้องนึ่งไว้แต่ก่อนนอนใช่ปะ่ะแล้วก็ตื่นมาตีสามตีสี่มามานึ่งข้าวแต่ทีเนี้ยเราไปอยู่อยู่เมืองนอกเราเว็บเอาใช้ไมโครเว็บเว็บเอาเลยใช้ไมโครเวฟบเว็บง่ายมากอ่าเสร็จละเสร็จละหมูก็หมักเสร็จพอดี ีอ,อยากให้จับของร้านมาทำให้ดูโอ้โอส้สวัสดีค่ะอามินาหมวยสะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะให้ดูนึ่งข้าวเหนียวโชว์เผื่อใครเขาอยากเอาไปน,นึ่งตามอ่ามันเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว อ่าตอนนี้เสร็จแล้วอ่ะเอาออกมามาสใส่เนี้ยมาสายโอ้ยมาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยไลฟ์สดอยู่จ้าไหลสอดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอาให้แม่เดี๋ยวแม่ทำข้าวเหนียวแป๊บนึ่งเสร็จยังเนี่ยฮะต้องเพิ่มอีกนิดนึงอ๋อต้องต้องเวฟเพิ่มเออ ยังโอ้ข้าวใส่ข้าวเยอะไปเกินปริมาณถ้าใส่ถ้าใส่กระดูงมันก็สายได้แล้วมันอาจจะดูเหมือนเละๆแต่ถ้าเวฟอีกรอบนึงอะเม็ดมันจะสวยตัวนี้มันข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะครับทําไว้ขายฝรั่งชอบกินข้าวเหนียวนะเออเดี๋ยวนี้ฝรั่งรู้กินข้าวเหนียวบางคนมานี่มาถึงอะสั่งข้าวเหนียว จะกินกับแกงเขียวหวานเะน่ยเสิร์ฟปุ๊บมือปั้นจ้ำเลยจ้ำข้าวเหนียวเออไม่รู้ใครไปสอนเดี๋ยวต้องเวฟอีกอีกประมาณสองนาทีสองนาทีอสองนาทีาท w มิ i n ท,ท,ท,ทอเนี่ยหมูเสร็จและไว้ night, วน,นี่ก่อนหมู ันเมื่อกี้เด็กมีเด็กเข้ามาเด็กโรงเรียนปิดเข้ามาเดี๋ยวรอตรงอีกประมาณนาทีครึ่งน,นาทีครึ่งเดี๋ยวก็ Really เดี๋ยวก็ได้ได้กินละเราเลีนกินข้าวป่าวะฮะแนงฮะแนงเราเนงโอ้ไม่สดแล้วเว้ยทำอะไรให้กินหวาเราเลีนอะ เดี๋ยวจะผัดข้าวให้เด็กเด็กมาทำงานที่ร้านนี่แหละเรียนจบมหาลัยคือมาทำงานด้วยตั้งแต่ตั้งแต่เป็นตั้งแต่เรียนอยู่ไอ้นี่ยคอลเลจพอไปตอนเดี๋ยวนี้ไปเรียนจบมหาลัยแล้วจบ university แล้วแต่ยังไม่ได้ไปหางานทำเอเรียนมาจากออสเตรเลียกลับมามาทำงานด้วยคืนก็เลยจ้างให้สอนให้สอนลูกเพราะว่า พวกเราภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าเขาสอนยังไรแล้วก็จ้างเด็กคือจ้างทํางานเสิร์ฟให้ที่ร้านด้วยแล้วก็จ้างให้สอนลูกไปด้วยเลยได้ได้สองเด้งแต่ทำกับข้ากินเขาเป็นมังสวิรัตินเขาเป็นมังสวิรัติไม่กินไข่ เดี๋ยวจะผัดผัดซีอิ๊วสิงคโปร์แล้วกันอ่ะดูเดี๋ยวดูดูดข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวสุกเรียบร้อยแล้วอ่าอ่าทีเนี้ยน่าจะเป็นข้าวเหนียวจริงๆแหละเออเออเออคนเดียวพูดคนเดียวก็ต้องเออสิ เออเนี่ยมันมันดูจะเหมือนแฉะๆหน่อยนะแฉะๆเหมือนข้าวคนป่วยเลยกินได้ป้ะเนี่ยมันไม่ได้แฉะมันก็ปกติเออต้องต้องโยมันก่อนไม่งั้นมันอะมันจะเป็นยางเนี่ยข้าวเหนียวใช้ไฟฟ้าใช้ไอ,อ้ใช้ไมโครเวฟนึ่งเอาข้าวเหนียวทีนี้เราก็จะแพ็คใช้ตัวนี้ใช้กิ้งฟิล์มแพ็คไว้เป็นพอชั่นพอชั่นเป็นทิชชี่ไว้เวลานั้น หอ่หอห่อไว้เวลาลูกค้าสั่งข้าวเหนียวมะม่วงอ่าสั่งข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะต้องรอให้มันให้มันระอุกนิดนึงให้มันนี่ตัวนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะสวยเม็ดสวยข้าวเหนียวเคี่ยวงูบ้านเรา,นะเ,าเนี่ยข้าวเหนียวจะแพงกว่าข้าวข้าวสารเอ้ยข้าวอะไรวะข้าวหอมมะลิ <c oughs> โอเคกินได้แล้วเจ้าของร้านมองตาเหลือกแล้ว Mm. แค่นี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาไลฟ์กันต่อติดตามสถานการณ์อิสราเอลว่ามันจะไปยังไงครับเผื่อเคืนนี้มันอาจจะถล่มกันอีกครับยิงกันกลางคืนโอเคนะครับปัดข้าวให้เด็กก่อน